อีกหนึ่งเรื่องนะครับให้ดูกันหน่อยเรื่องของการใช้งานของข้าวของต่างๆมันมีประเภทการใช้งานของมันแต่ถ้าคุณเอาไปใช้ผิดประเภท
อืม ใช่
โอ้โหความผิดพลาดอันใหญ่หลวงมันก็จะเกิดขึ้นครับ อ่าบางคนเถียงผมบอกมันใช้ได้
ค่ะ อืม
คือน้องเขาอาจจะยังไม่เซียนก็เลยต้อง
เฮ้ย
ไปเรียนมาใหม่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันลุ้น
<laughs>
ลุ้นว่าถ้าเป็นเราเราจะทำยังไง
เอ้าบางคนบอกทำได้อ่าถ้าแบบว่าน้ำหนักเบาๆอ่ะเนาะใช่ไหมก็คงจะไปกับกะละมัง
ค่ะ ถ้าเด็กอะ
ใบนี้ได้
สมมติเป็นเด็ก
เออ
ดิฉันว่าเด็กอะได้เด็กน้อยปล่อยลอยไปลอยไปกลับไม่ได้ด้วยนะ
เออ <laughs>
ลอยไปติดอีกฝั่งนึงทำไง
แต่จะบอกแบบนี้ว่ามันก็ผิดประเภทอยู่ดี
อืม
ถ้าจะไปล่องในแอ่งน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เรือเถอะครับ
ค่ะถูกค่ะ
สมดุลมันจะดีกว่า
ถูกค่ะ
เนาะสมดุลดีกว่าเยอะแต่เล่นเอากะละมังมาใช้
เออ
มันก็พลิกหงายเงิบอย่างนี้
ดิฉันคิดว่าเขาอาจจะอยากได้คอนเทนต์ว่าแบบเฮ้ยสามารถใช้กะละมังถ่ายรูปบนแบบทุ่งบัวได้
อ๋อ อ๋อเหรอ
เออแต่ว่ามันก็จะมีไอ้บัวขนาดใหญ่อะที่คนสามารถขึ้นไปได้อะ
อืม เออ
แต่คนจะขึ้นไปได้ก็ต้องอยู่ที่น้ำหนักด้วยอันนี้เขาจะบอกว่าบัวรับน้ำหนักได้ขนาดไหนเท่าไหร่ดิฉันเคยขึ้นไปยืน
ใช่ แล้วเป็นไง
ยังรอดอยู่
โอ้นึกว่า
<laughs> แปลแปลว่าน้ำหนักยังได้
นึกว่า นึกว่าจม
โอ้จมเหมือนกัน <laughs> รองเท้าจมไปข้าง
<laughs>
อ่ะก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม
ครับ